สวัสดีค่ะ นีอ้อย channel ค่ะ Vettino quanti questo? Questo? Mio. O tu? Mio. สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาขนฟืนซอยปู่ เอาเข้าไปเก็บไว้ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อ มา มา มาขนฟืน มาเด้อค่ะเด้อ มาขนฟืนเด้อค่ะเด้อ มาค่ะ ปู่เพิ่นเมื่อยจ้ะ เพิ่นไปนั่งพัก เดี๋ยวเพิ่นสิมาใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อ มาขนฟืน ปู่เพิ่นเมื่อย เพิ่นไปนั่งพักจ้ะ อัน ฟืนกองนี่ซื้อมามื้อวานนี่จ้ะ ฟืนกองนี่เนาะ นี่จ้ะ ได้ประมาณนี่ล่ะ 11,000 บาทบ้านเฮา นีอ้อยให้เบิ่งบรรยากาศจ้ะ มื้อนี้ครึ้มๆ มื้อนี้ครึ้มๆ เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่ แดดบ่มี มืด ขนฟืนจ้ะ ขนฟืนไปเก็บไว้ชั้นใต้ดินให้เพิ่น เพิ่นเฒ่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ 87 ปี เพิ่นไปนั่งพัก เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิออกมา อันนี้ข้างหลังบ้านเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยว <coughs> ขนฟืนไปไว้ยามหน้าหนาวแล้วจ้ะเนาะ เอาไว้ถ้าก่อเตาผิง เตาผิงในบ้านเนาะจ้ะ ใส่เตาผิงใส่ฟืนจ้ะ อยู่บ้านปู่ แล้วก็ถามว่าเป็นหยังคือจุดเตาผิงเพิ่นติดเนาะจ้ะเนาะ ถามว่ามันมีฮีตเตอร์บ่ในบ้าน มีจ้ะ เปิดเทิงฮีตเตอร์ แล้วก็เพิ่นก็สิมีเตาผิง เพิ่นก็อยากผิงเอาบรรยากาศหน้าหนาวจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาเด้อจ้ะเด้อ เอาเข้าไปไว้ก่อน อยู่อิตาลีเด้อจ้ะ กะถามว่าสบาย กะสบายอยู่จ้ะ แต่ว่าทุกอย่างก็ต้องเฮ็ดเองเนาะจ้ะ คือบ้านเฮาหั่นล่ะ ถามว่าลำบากบ่ มันกะลำบาก แค่ว่ามีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเฮาต้องเฮ็ดเองเนาะจ้ะเนาะ บ่มีผู้ใดมาเฮ็ดให้ ถ้าเป็นเมืองไทยบ้านเฮานี่ สำหรับนีอ้อยก็สบายสบายง่ายๆ เนาะจ้ะ แต่มาอยู่นี่ต้องเฮ็ดเองทุกอย่าง เฮ็ดหยังบ่เป็นก็ต้องลองเฮ็ดลองหัดจนเป็นเนาะจ้ะ มีเพื่อนๆ บ่จ้ะ สวัสดีนะคะ นีอ้อยเนาะจ้ะเนาะ มี สวัสดีค่ะ คุณเรนูนคร สวัสดีนะ ไม่เจอกันตั้งเป็นปีแล้วจ้ะ <laughs> คุณอภิญญา สวัสดีค่ะ คิดถึงนะคะ สบายดีไหม นีอ้อยก็ยุ่งๆ เนาะค่ะ ยุ่งยากทั้งสถานการณ์โรคระบาดด้วยอะไรด้วยหลายๆ อย่างเนาะค่ะเนาะ นีอ้อยก็บ่ค่อยได้ลงคลิป คิดฮอดคือเก่าแล้วค่ะเด้อ คิดถึงเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่เนาะ วันนี้นีอ้อยก็มาขนฟืน ช่วยปู่ นี่จ้ะ อยู่หั่นเด้อค่ะเด้อ นี่อ้อยสิมาอ่านคอมเมนต์อยู่เด้อค่ะเด้อ ไปนำ เว้านำ จั่งเก่ง จั่งเก่งว่าซั่น เดี๋ยวมาเด้อค่ะเด้อ เอาเขาไปเก็บไว้ มันขวางถนนเนาะจ้ะเนาะ มาละจ้า มาละจ้า ขนฟืน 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 โอ้ย อันนี้มันขวางทาง เก็บออกก่อนเนาะค่ะเนาะ ไว้ถ้าดัง ไว้ถ้าดังเตาผิงเนาะ หน้านี่หน้าหนาว ยังทันเบิดหน้าหนาวอยู่ มาเด้อจ้ะเด้อ มาขนซอยแหน่ โอ้ย เอ้า พี่นี่สิมาอยู่ ผู้ใดสิเปิดประตูให้ละบัดนี้ นี่อ้อยบ่ได้ยินแล้ว เดี๋ยวไปเปิดประตูให้พี่นี่ก่อนจ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิมาหานี่อ้อย เพิ่นว่าเพิ่นสิมาขนฟืนซอย แล้วเพิ่นสิไปซื้อของเพิ่นว่า ก็สิเบอร์เบอร์เบอร์ใหญ่ๆ หน่อยๆ หนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าถ้าเพิ่นมากดกริ่ง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ลุงแดนอีสานเนาะจ้ะเนาะ ขอโทษด้วยค่ะเด้อ ไปเปิดประตูไว้ให้เพิ่นก่อนจ้ะ ขนฟืนจ้ะ ขนฟืน หนึ่งท่านนะจ๊ะ อยู่ตรงนี้ นี่อ้อยขออนุญาตมาขนฟืนต่อเนาะจ้ะเนาะ นี่นะจ๊ะ ขนฟืนกันเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาขนฟืนซอยนี่อ้อยแน่เด้อ มาขนฟืน ขนฟืน ฟ้าวขนฟ้าวแล้วจ้ะ มันหลาย โอ๊บ โอ้ย ขี้ฝุ่นฟืนเข้าปาก ปู่ลาวเมื่อย เดี๋ยวลาวไปนั่ง ปู่ลาวเมื่อย ลาวไปนั่งอยู่พุ้นจ้ะ ลาวกำลังงงว่า นีอ้อยเฮ็ดหยังน้อ สวัสดีครับ เพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อ นีอ้อยขนฟืนซอยปู่จ้ะ ขนฟืนซอยปู่ เพิ่นเมื่อย เพิ่นเฒ่าแล้ว ก็เลยมาขนฟืนอันไว้ค่ะ ก่อไฟเตาผิงเนาะจ้ะเนาะ เปิดเทิงฮีตเตอร์ แล้วก็เทิงเตาผิง เพิ่นมักดังไฟเนาะจ้ะผู้เฒ่า โอ้ ปะล่ะ เดี๋ยวมาเด้อค่ะเด้อ เอาของไปเก็บเยอะเกิน เออ ปะล่ะ ขนฟืน ขนฟืนจ้ะ ขนฟืน ขนฟืน ถือว่าออกกำลังกายไปในตัว โอ้ เขาเจ้าก็สิตัดจังซี่แหละเนาะค่ะ เขาเจ้าเอามาขายเนาะ กองที่นีอ้อยขนอยู่นี่ ซื้อเพิ่นมาเนาะจ้ะเนาะ เขาเจ้าขายเป็นตัน เป็นกิโล เป็นอิหยัง เขาเจ้าเอิ้นจั่งใดล่ะ นีอ้อยก็บ่รู้คือกัน ตันหนึ่ง เขาเจ้าเอิ้นตันหนึ่งบ่จ้ะ หรือจั่งใด 11,000 บาทบ้านเฮา 11,000 บาทบ้านเฮา บ่แม่นซื้อส่ำนี้แล้วพอใช้สำหรับหน้าหนาวเลยจ้ะ ซื้ออยู่ประมาณสามรอบ สี่รอบ บ่ต่ำกว่าประมาณ 40,000 ถึง 50,000 บาท บ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอยู่นี่เป็นหยังคือต้องซื้อฟืนแพง ทุกอย่างแพงทั้งนั้นจ้ะ แต่ว่าเป็นหยังคือต้องจุดไฟ มันเป็นสิ่งจำเป็นแล้วก็สำคัญสำหรับหน้าหนาวเนาะจ้ะเนาะ ฮีตเตอร์ก็มีเปิดคือกันให้ความร้อน มีเตาผิงกะอยากจุดกะจุดเนาะจ้ะ กะใช้ไปนำทั้งสองอย่าง ถ้าบ่เปิดบ่ได้เด้จ้ะ มันหนาว บ้านเฮากะสิเย็นกะสิชื้นเนาะจ้ะ ถ้าเปิดบ้านมันกะแห้ง มันกะอุ่น บ่เปิดเลยมันกะบ่ได้เนาะจ้ะ มันต้องเปิด กะแล้วแต่เนาะค่ะ ว่าไผสิประหยัดได้ส่ำใด ไผทนได้กะทนหนาวกะโอเค เพราะว่าแบบนี้มันทนบ่ได้เลยจ้ะ เพราะว่าคนเฮามันต้องให้ความอบอุ่นกับร่างกายเจ้าของเนาะ โอ้ย มีสาระแต่ว่าเว้าไป ถามว่าแพงสิ้นเปลืองบ่ แพงอีหลีจ้ะ บ่แม่นว่าตัด แม่นแล้วผู้ใดมีเนาะ เขาให้ฟรีให้หยังแต่ก็เสียตังค์คือเก่าจ้ะ มีท่านผู้ชมบ่ นี่อ้อยเว้าคนเดียวบ่ อ๋อ มีอยู่หนึ่งท่าน ผู้ใดเนาะ 8 นาทีแล้ว หมุนต่อไปเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยเนาะ โอ้ย เลยสิความขา โอ้ ขนฟืนจ้ะ ขนฟืน มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดนออยู่หนึ่งท่าน โอ้ย มาขนฟืนเด้อจ้ะเด้อ ขนฟืน ขนฟืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาขนฟืนซอยนีอ้อยแหน่เด้อจ้ะเด้อ มาขนซอยปู่จ้ะ เพิ่นเมื่อย แต่นีอ้อยก็ยังเมื่อยเนาะ หนาวหนาวเด้อค่ะ แต่ว่ากันฮ้อน ขนฟืน ไปขนใส่รถอีกก่อนจ้ะ แป๊บหนึ่ง ขนไปก็เอาไปกองไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ฝนสิตกห้ำ เอาเข้าไปไว้ในห้องชั้นใต้ดิน แล้วปู่เพิ่นสิไปเรียงอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ เรียงให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้ะ คือบ้านเฮาเนาะ ก็คือบ้านเฮาหั่นล่ะ อยู่เมืองนอกเนาะจ้ะเนาะ อยู่เมืองนอกเพิ่นว่า คือลาวแต่เมืองนอกเพิ่นว่า กะต้องสู้กันไปเนาะจ้ะ ชีวิต เรียนรู้แล้วก็สู้กันไป แนวใดเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ด แนวใดเฮาบ่ลอง เฮาก็บ่รู้เนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่จ้ะ เขาเจ้าไปตัดไม้เป็นต้นเป็นหยังมา เขาเจ้าก็สิผ่าให้ได้ขนาดประมาณ ก็บ่ส่ำกัน แต่ว่าความยาวความสั้นจั่งซี้ก็ส่ำๆ กันเนาะจ้ะ ก็มีก้อน ท่อนอ้วน ท่อนจ่อย ท่อนอันนี้ ตัดกันไป โอ้ยเนาะ เมื่อยบ่เมื่อยจ้ะ อยู่ไปไว้ก็ได้จ้ะเด้อ อยู่นี่ล่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเด้อ สวัสดีทุกๆ ท่านนะคะเด้อ ปู่ก็สิว่า ไอ้นี่มันเว้ากับไผบ่ สวัสดีเด้อค่ะเด้อ มาขนฟืนซอยปู่จ้ะ ไปขนต่อกันนะจ้ะเด้อ มันสิบ่แล้ว แดดกำลังออก หนาว แต่ว่าขนฟืนเฮาได้ ร่างกายเฮามันขยับเนาะจ้ะเนาะ มันก็ฮ้อน บ่แน่ใจจักองศาพวกนี้ คิดว่าบ่พอ 10 องศาดอกจ้ะ แดดกำลังออก เช้า มาเด้อจ้ะเด้อ มาขนซอยแหน่ ไผก็ได้ โอ้ ขี้ฝุ่นก็ง่ายกว่า เฮ็ดไปนำ จ่มไปนำ บ่เฮ็ดก็ผู้ใดสิเฮ็ดให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ คือจั่งแฟนนีอ้อยก็ไปเฮ็ดงาน เขาไปเฮ็ดงาน คือจั่งอันลุงว่าซั่นกะ เขาเจ้าก็ไปเฮ็ดงาน สิให้ผู้เฒ่ามาขน ก็สิแนมตาเหลี่ยมแมบๆ เบิ่งมันก็บ่แม่นเนาะจ้ะเนาะ นีอ้อยก็เลยต้องมาเฮ็ดซอยลาว โอ้ บ่ล่ะ เดี๋ยวมาเด้อค่ะเด้อ โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน ขนต่อจ้ะ ขนต่อ เดี๋ยวนีอ้อยขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปขนฟืนให้มันแล้วเนาะ มันยาวโพดเนาะจ้ะเนาะ 20 นาที เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าแล้วจ้ะเด้อ เมื่อยหลาย ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ คิดฮอดคือเก่าเด้อค่ะเด้อ ทุกๆ ท่าน สวัสดีค่ะ